สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับอัปเดตฟุตบอลฟุตบอลอัปเดต by จะตองเช่นเคยนะครับครับผมสำหรับคลิปนี้เรามาอัปเดตผลฟุตบอลโลก 2022 ที่กาตาร์กันนะครับ เป็นการพบกันระหว่างนัดที่ 2 ของสาย E นะครับ ญี่ปุ่นนะครับ พบกับคอสตาริกานะครับ เวลา 17 นาฬิกาถ่ายทอดทางช่อง GMM แกมมี่ช่อง 25 นะครับ ครับผม เกมนึงสำหรับคู่นี้นะครับ ครึ่งแรกนะครับ เล่นค่อนข้างระมัดระวังตัวกันมากเลยนะครับ แต่เกมมามันเอาในครึ่งหลังนะครับ ครึ่งหลังญี่ปุ่นโหมบุกอย่างเลยนะครับ และก็จวนเจียนจนเจียนจะได้ประตูตั้งหลายครั้งแต่ไม่ได้สักทีนะครับ จนกระทั่ง นาทีที่ 81 นะครับคอสตาริกาโต้กลับมานะครับ และก็ เป็นฟูลเลอร์สเปนส์นะครับ ยิงในนาทีที่ 81 นะครับ โอ้โห ได้ยิงครั้งแรกและครั้งเดียวแล้วก็จบเลยนะครับ จากนั้นญี่ปุ่นก็พยายามทุกวิถีทางที่จะเอาประตูคืนแต่ว่าทำไม่ได้นะครับ จบเกมกลายเป็นว่าคอสตาริกาทำได้นะครับ เก็บ 3 แต้ม ชนะญี่ปุ่นไป1-0นะครับทำให้แต้มคอสตาริกากับญี่ปุ่นมีเท่ากันเลยนะครับ เราต้องมาดูคู่ดึกคู่สุดท้ายนะครับ เยอรมันพบกับสเปนนะครับ สำหรับเกมนี้นะครับ ผู้เล่นของญี่ปุ่นโดนใบเหลืองไป 3 ใบแล้วก็คอสตาริกาก็โดนไป 3 ใบเช่นเดียวกันนะครับ ครับเราเข้ามาดูคู่ที่ 2 ของคืนวันอาทิตย์นะครับ เป็นการพบกันระหว่าง นัดที่ 2 ของกลุ่ม F นะครับเบลเยียมพบกับโมร็อกโกนะครับถ่ายทอดทางช่องโมเดิร์นไนน์ทีวีนะครับ ก่อนเกมก็เบลเยียมเก็บ 3 แต้มได้นะครับในการเฉือนชนะแคนาดา 1-0 แล้วก็ โมร็อกโกเสมอกับโครเอเชียมา0-0นะครับโมร็อกโกทำได้ดีกว่านะครับรูปเกมนะครับ จนกระทั่งช่วงท้ายเกมขึ้นนะเขายิงประตูเข้าด้วยนะครับ แต่ว่า โดน VR ลิฟเป็นลูกล้ำหน้าไปซะก่อนนะครับ เริ่มมาครึ่งหลังนะครับโมร็อกโกก็แพ็คแน่นๆแล้วก็รอโต้นะครับ จนกระทั่ง มาสำเร็จนาทีที่ 73 นะครับ จากการโต้กลับนะครับ โดยได้โมร็อกโกได้ประตูขึ้นนำจาก ซาบิลี่นะครับนาทีที่ 73 และก็ช่วงทดเจ็บนะครับ มายิงประตูตอกฝาโลงได้อีกจาก อาบูคาเลวนะครับ ในนาทีที่ 90+2 นะครับ เบลเยียมไม่สามารถทำประตูได้เลยนะครับ จบเกมก็โมร็อกโกนะครับเป็นฝ่ายเอาชนะเบลเยียมไป0-2นะครับ เบลเยียมได้รับใบเหลือง1ใบแล้วก็โมร็อกโกก็ มีผู้เล่นโดนใบเหลือง1ใบเช่นกันนะครับ สถานการณ์ตอนนี้ก็เบลเยียมก็นัดสุดท้ายเจอโครเอเชียนะครับหนักหน่อยนะครับ โมร็อกโกก็ถ้าพวกเขาไม่แพ้แคนาดานะครับ ก็มีสิทธิ์เข้ารอบสูงนะครับแต่ว่าต้องดูคู่ แคนาดาด้วยนะครับกับโครเอเชียนะครับที่จะเตะกันนะครับ
ข้ามมาดูคู่ที่3นะครับคู่นี้เป็นการพบกันระหว่างโครเอเชียกับแคนาดานะครับเป็นนัดที่2ของอีกคู่ในสาย F นะครับเตะที่ ถ่ายทอดทางช่อง True for You นะครับ ก่อนเกมก็โครเอเชียเสมอกับโมร็อกโกมานะครับแล้วก็ แคนาดาแพ้เบลเยียมมานะครับ แคนาดานะครับได้ประตูขึ้นนำก่อนนะครับตั้งแต่2นาทีแรกเองนะครับจากเดวิดนะครับ จากนั้นนะครับเกมก็เป็นของโครเอเชียแทบจะทั้งหมดเลยนะครับ เริ่มจากนาทีที่36นะครับโครเอเชียก็มาได้ประตูตีเสมอจาก คามาลิกส์นะครับ และก็ก่อนหมดเวลาครึ่งแรกนะครับ มาได้จากวิวาจานะครับนาทีที่44แล้วก็ คามาลิกมายิงได้ประตูที่2ของตัวเองนาทีที่70นะครับแล้วก็ เมเจอร์มายิงปิดท้ายนาทีที่90+4นะครับก็ทำให้ จบเกมนะครับโครเอเชียนะครับชนะแคนาดาไป4-1นะครับ4แต้มแล้วนะครับ ส่วนแคนาดาก็แพ้2นัดนะครับน่าจะตกรอบ 100% แล้วนะครับ ก็ผู้เล่นของ โครเอเชียโดนใบเหลืองไป2ใบแล้วก็แคนาดาโดนไป2ใบนะครับ ข้ามมาดูคู่ที่4นะครับคู่ดึกคู่สุดท้ายนะครับ คู่สำหรับทั่วโลกรอคอยนะครับแต่เราไม่ไหวนะมันเตะตี 2ไม่ไหวจริงๆนะ เป็นการพบกันระหว่างบิ๊กแมตช์โคตรๆนะครับสเปนนะครับพบกับเยอรมันนะครับ เป็นนัดที่2ของสาย E อีก คู่หนึ่งนะครับเตะในเวลาตี 2ถ่ายทอดทางเนชั่นทีวีนะครับ ก็เริ่มเกมมาก็สเปนนะครับทำได้ดีกว่าแล้วก็ครองบอลได้เยอะกว่านะครับ แต่กว่าจะมายิงกันได้ก็เป็น ครึ่งหลังนะครับนาทีที่62นะครับโมรันต้านะครับ ยิงให้สเปนขึ้นนำก่อน1-0จากนั้นเยอรมันก็ไม่ยอมนะครับ ก็ มาตีเสมอได้ในนาทีที่83นะครับจากฟลูครุกนะครับ ทำให้จบเกมคู่นี้เสมอกัน1-1นะครับ ผลอีกคู่ก็คือญี่ปุ่นไปแพ้ คอสตาริกาครับทำให้กลุ่มนี้โคตรมันนะครับต้องไปลุ้นถึงนัดสุดท้ายเลยนะครับยังไม่รู้เลยนะครับว่าใครจะได้เข้ารอบนะครับสายนี้นะครับ ก็ผู้เล่นของสเปนโดนใบเหลืองไป1ใบแล้วก็เยอรมันโดนไป3ใบนะครับ
ครับสำหรับวิธีการแก้ไขจอดำนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ทราบเนาะก็คือถอดปลั๊กออกนะครับแล้วก็เสียบเข้าไปใหม่นะครับโดยเฉพาะ ก่อนที่บอลจะเตะนะครับหรือไม่ก็บอลเตะไปแล้วมันยังดำอยู่นะครับก็ให้ถอด แล้วก็ทิ้งไว้สัก10วินาทีแล้วก็เสียบเข้าไปใหม่ครับจอมันก็จะหายดำแล้วก็จะดูบอลได้เองนะครับ ครับสำหรับ ข้ามโปรแกรมมาดู วันจันทร์นะครับวันจันทร์เริ่มที่ คู่แรกนะครับเป็นการพบกันระหว่างนัดที่2ของสาย G นะครับแคเมรูนนะครับจะพบกับเซอร์เบียนะครับ เตะในเวลา 17 นาฬิกานะครับถ่ายทอดทางช่องอมรินทร์ทีวีนะครับ และคู่ต่อมานะครับกลุ่ม H นะครับเกาหลีใต้นะครับจะพบกับกาหน้านะครับในเวลา 2 ทุ่มนะครับถ่ายทอดทางช่อง 2 for You นะครับ และอีกคู่นะครับคู่ที่3นะครับเป็นการพบกันระหว่างบราซิลพบกับสวิตเซอร์แลนด์นะครับเตะกันในเวลา 23 นาฬิกาหรือ 5 ทุ่มนะครับถ่ายทอดทางช่องวัน 31 นะครับและปิด ท้ายด้วยคู่สุดท้ายคู่ที่4นะสำหรับคืนวันจันทร์นะครับ เป็นการพบกันระหว่างโปรตุเกสจะพบกับอุรุกวัยนะครับเตะกันในเวลา 2:00 นถ่ายทอดทางททบ 5 นะครับครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขออนุญาตลาตรงนี้แล้วพบกันใหม่ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปด้วยนะครับครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขออนุญาตลาตรงนี้ครับสวัสดีครับ